อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ดูนะครับ เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับหงอก นี่แหละครับ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ เราก็แก่ขึ้น ทุกๆวันนะครับ ก็ให้เร่งสร้างคุณงามความดีกันด้วยนะครับทุกคน สิ่งไหนเป็นบุญก็ให้จงรีบทำรีบสร้างคุณงามความดีนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับ ก็ในการใช้ชีวิตประจำวัน ทำมาหากินแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ด้วยนะครับ ให้มีการให้ทานถือศีลภาวนาวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ให้ฟังธรรมะแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวนะครับ ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ